ครับกราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้เรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ วันนี้มีพระทั้งสายใต้ ทั้งพระกุทั้งเครื่องรางเลยนะครับผม เหมาบ้านมาได้นะครับ อย่าลืมนะครับโทรมาได้ครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกต้นรามา นี่ครับองค์แรกเลยครับ องค์แรกนะครับพระบูชา หน้าตักสามนิ้วหลวงพ่อกวยครับเนื้อกลับหมดเลยครับเนี่ย ปีศูนย์สองครับรุ่นแรกๆครับพระตั้งหน้ารถ องค์นี้เก่ามากครับเก่าหมดแล้วครับดูดินไทยครับเหลือเท่านี้ครับดินก็กระเทาะอะไรหมดแล้วครับเหลือเท่านี้ นี่ครับองค์นี้ครับพัน สองร้อยบาทครับหนึ่งพันสองร้อยบาท หลวงพ่อกวยครับเก่ามากครับปีศูนย์สอง ปีศูนย์สองครับพี่มาเลยครับสนใจทักได้ครับโทรมาได้ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก นี่ครับไอ้งั่งตาไฟทรงเครื่องนี่ครับพี่ พระงั่งตาไฟทรงเครื่องครับพี่นี่เราใช้เดิมๆมาครับ เชือกยังอยู่เลยครับ ดูนะครับผม สายเครื่องรางไม่ควรพลาดนะจ๊ะ ไอ้งั่งตาไฟหรือบางคนก็เรียกว่าพระชัยอะไรประมาณนี้นะครับ องค์นี้เอาแปดร้อยบาทครับรวมส่งให้นะ ราคายังไงโทรมาครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก นี่ครับส่วนองค์ต่อไปนี่ครับพระโกศสนิมแดง สุพรรณบุรีนี่ครับ พระล่วงหลังลายผ้าสนิมแดงสุพรรณบุรี นี่นะครับพี่แดงลูกว่าครับพี่ นี่ครับแดงลูกว่าสุพรรณบุรี หกร้อยบาทนะจ๊ะรวมส่งนะจ๊ะ โทรมานะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก พระร่วงสายเหนียวเมืองสุพรรณบุรีครับพระร่วงหลังลายผ้าสนิมแดงลูกว่า นี่สายพระกุไม่ควรพลาดน่าใช้มากครับ พบเจอน้อยนะสุพรรณบุรีครับไม่ค่อยจะเจอนะครับผม ส่วนองค์นี้ หลวงพ่อเงินฟ้าคำลน มีอุนี่ครับ พระแท้ดูง่ายๆครับนี่ครับ ดูตูดนะครับดูข้าง องค์นี้ฟ้าคำลนนะครับพระแท้ดูง่ายๆ หนึ่งพันบาทพอครับหนึ่งพันบาทครับฟ้าคำลน นี่ครับมียันนะตรงหน้าอกเนี่ยครับ หลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำลนครับหนึ่งพันบาทนะครับโทรมาได้นะจ๊ะ ส่วนองค์นี้ครับโอ้โหพระปิดตาบรมอาจารย์สายเขาอ้อครับหลวงพ่อปาน พระปิดตาหลวงพ่อปานพิมพ์ตะภาพน้ำ นี่ครับเก่ามากครับ เก่ามากครับเอาแปดร้อยบาทพระปิดตาหลวงพ่อปานแปดร้อยบาทครับสายเขาอ้อ หลวงพ่อปานแปดร้อยบาทครับสายเขาอ้อครับพี่ๆนี่ครับ เก่าจริงครับพี่ พิมพ์ตะภาพน้ำครับเอาแปดร้อยบาท ส่วนองค์นี้หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับสวยอย่างนี้เลยฮะ พี่ๆนี่ครับ นี่ฮะจมูกชมพูคาบเบ้า นี่ครับ นี่ฮะพี่ๆคาเบ้าเห็นไหมครับ นี่ฮะ หกร้อยบาทนะครับองค์นี้รวมส่งนะจ๊ะ หกร้อยบาทนะครับรวมส่งนะครับหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดบางคลานหกร้อยบาท นี่ฮะโลหะจะเป็นก้อนก้อนก้อนเนี่ยครับ นี่ฮะเนี่ยพระหล่อโบราณแท้ๆไม่ใช่พระฉีดคาเบ้าขี้บล็อกยังมีเดิมๆเลยครับช่อใหญ่ๆ นี่ครับหกร้อยบาทครับพี่ๆรวมส่งนะจ๊ะ นี่มีอีกองค์มาแล้วครับพระปิดตาสายใต้ พระปิดตาสายใต้สายเขาอ้อครับหกร้อยบาทองค์นี้รวมส่ง หกร้อยบาทนะครับองค์นี้รวมส่งนะครับคนละองค์กับ อี พี นู้นนะครับ อี พี ที่ผ่านมานี่คนละองค์กันนะจ๊ะ นี่เพิ่งได้มาใหม่เลยจ้าหกร้อยบาทนะจ๊ะ พระปิดตาเห็นเขาว่าเป็นพ่อท่านเอียดนะเขาอ้อนะจ๊ะ หกร้อยบาทนะจ๊ะ ส่วนนี้ครับพระปิดตาเนื้อทองแดงเถื่อนมีดอกจันนี่ครับ สาย นี่ฮะพระสายใต้สายนครนะครับ นี่ฮะเนื้อทองแดงเถื่อน มีดอกจันนะครับหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทรวมส่ง หกร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆอย่าลืมนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกต้นลาม่าโทรมาได้เลยนะจ๊ะ ส่วนองค์นี้ครับเบญจภาคีนี่ครับ เนื้อแดงๆเนื้อแดงๆครับเลี่ยมเก่าๆครับผงสุพรรณออกเป็นงวงช้างเลยไหมฮะ ตรงตำราเลยนะครับ เนื้อแดงๆนะครับเลี่ยมวินเทจเลี่ยมวินเทจนี่ครับ นี่ฮะมีหลังรอยนิ้วมือคนกด นี่ฮะเนื้อดินกองเนื้อละเอียดยิบเลยครับ นี่ฮะผงสุพรรณเนื้อดินกอง นะพี่พี่จ๋านี่นะครับเอาหกร้อยบาทนะครับเรื่องวินเทจเลยโทรมานะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์อาจารย์แจ๊ะ หน้านกฮูกครับเนื้อทองผสมครับ หกร้อยบาทเหมือนกันนะจ๊ะรวมส่งให้เลยนะจ๊ะหกร้อยบาท หกร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆนี่ครับสวยความเก่า ความเก่านี่ครับเนื้อโลหะผสม อาจารย์แจ๊ะหลวงพ่อเงินพิมพ์อาจารย์แจ๊ะหน้านกคูกหกร้อยบาทครับพี่ ส่วนองค์นี้ครับหลวงพ่อไปโอ้โหนี่ครับ หลวงพ่อไปเก่าจริงครับสวยมากเลยฮะดูโลหะ ความเก่า หลวงพ่อไปนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับรวมส่ง นี่ครับส่งให้ถึงที่เลย หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทจ้ะพี่พี่จ๋า หกร้อยบาทนะจ๊ะหลวงพ่อไปหลวงพ่อไป นี่ครับหล่อโบราณขนาดขึ้นคอเลยนะหลวงพ่อไปหกร้อยบาทจ้ะพี่ นี่ครับ ชัดไหม นี่ฮะ <laughs> กล้องก็ไม่นิ่งจริงมือก็ไม่นิ่งมือสั่นตลอด อ่ะมือสั่นตลอด เหล้าก็ไม่กิน แต่มือสั่นหน่อยพุทธคุณแรงครับหกร้อยบาทนะครับพี่ๆนี่โทรมาได้ครับ นี่กะทิเด็ดเลยครับ พ่อท่านขายวัดสวนขันปีศูนย์ห้าครับพี่โอ้โหกวนอุนะพิมพ์ในหน้าลิงกวนอุทำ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 แท้มีเข็มด้วยนี่ฮะ หนึ่งพันบาทจ้าองค์นี้หนึ่งพันบาท มีเข็มด้วยยอดนิยมนะครับอ่าดูครับนี่ครับผม นี่ครับดูตะไบแทงนะครับผม ก้นอุลึกๆมีขี้เบ้าด้วยเห็นไหมจ๊ะ หนึ่งพันบาทจ้ะพี่จ๋า นี่ครับ หนึ่งพันบาทจ้ะพี่ ปีศูนย์ห้าวัดสวนขันพ่อท่านขายหน้าลิงก้นอุมีเข็มบล็อกนิยมจ้า นี่ครับศิวลีหลวงปู่โต๊ะศิวลีหลวงปู่โต๊ะเอาห้าร้อยบาทจ้ะ นี่ครับคมลึกหนังสือชัดเจนครับ เนื้อผงใบลานครับพี่ๆนี่ครับเนื้อผงใบลานครับพี่ๆนี่ครับ นี่ครับเนื้อผงใบลานจ้า นี่ครับ พระศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนี่ครับเอาหกร้อยบาทนะ รวมส่งให้นะจ๊ะเนื้อผงใบลานนี่ครับ ส่วนองค์นี้ครับพระสวยๆครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว หลวงปู่เผือกจะพี่จ๋านี่ครับเอาหกร้อยบาทจ้ะเก่ามากฮะ เก่าจริงครับได้มาแบบนี้เลยฮะน้ำมันตั้งองค์ตั้งอยู่ขึ้น เห็นไหมนี่ครับ แม่จะซูมก็ นี่ครับพี่เดี๋ยวต้องเพิ่มไฟอีกแล้วไฟสามดวงไม่พอ ต้องเอาสักสิบดวงผมว่าเนาะ นี่ครับ เป็นเนื้อผงแบบนี้เลยนะพี่พี่ดูนะครับ นี่ครับพี่เนื้อผงแบบนี้เลยครับห้าร้อยบาทแล้วกันองค์สุดท้ายองค์สุดท้ายนี้ห้าร้อยบาทรวมส่งโทรมานะชอบองค์ไหนอะโทรมาได้เลยจ้า ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกต้นลาม่า แอดไลน์ได้เลยนะจ๊ะ